อะไรอ่ะ
เราอย่าเลือนได้ไหม
ไอ้เหี้ยแหม่มอยู่นิ่งนี่สัตว์
ไอ้เหี้ยอ้วนเงียบดีสัตว์
แหม่มไอ้ควายเหี้ยแหม่ม
ทำไมเราแทงเราเป็นอะไรเราอยากโดนแบนใช่ไหมเนี่ย
เอ้ย
พี่ขอคิกออกเลยนะนี่
นายกมานายกมานายกมา
เออ
ไม่พี่สอนพี่ถามพวกเราดิพ่อแม่เคยสั่งสอนเราไหม
ไม่พี่จำผมได้ไหม
เคยสั่งพี่แม่ผมให้สอนว่าให้ต้อง1
พี่จำ
ถึง 10ในใจ
จะแบนทุกคนนะครับ
ไม่เราไม่แล้วทำไมเราเลือนเราเลือนกันยังอ่ะเราพี่ถามดิมันเป็นเพราะอะไรคนพ่อคนแม่น้องเคยสอนเราไหม
เรือได้คนชื่อตาครับเรือได้คนชื่อตา
เขาบอกว่า
อะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือนเต็มระบบ
มัน
ว่าไงน้อง
เหมือนกันเลยใช่ปะฮัลโหลเวลางานร้านนี่ตัวเอง
ยังไงเนี่ย
คนนี้ชื่อสอนเราไม่ไหว
แม่มันมาอย่างไร
ดูพี่แล้วผม
มาอย่าง
เฮ้ยถามพวกมึงทุกคนเลยอ่ะ
มาแล้ว
เขาอยู่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
ดูอยู่
กูเป็นลมอีกแล้วว่ะ
เนี่ยกูสอนไอ้พวกเหี้ยเลือนเนี่ยไอ้เหี้ยมันแบบ
นี่ไง
เข้ามาเลือนไอ้เหี้ย
พี่
เฮ้ยน้องพี่ขอได้ป่ะพี่ขอเลยอย่าเลือนได้ไหมพี่ขอแล้วถือว่าพี่ขอ
ไม่เลือนแล้วไม่เลือนแล้วครับ
มึงต้องให้พี่กราบไหว้พวกมึงไหมอ่ะพวกมึงถึงจะพอใจอ่ะไอ้เหี้ย
ตาเหลือกเตอะตาเหลือกเตอะ
พี่ต๊อด
พี่ตาไปพี่ตาไป
เสียฟรีพี่
พี่ตาเดี๋ยวเราเล่นกันเดี๋ยวพี่แบงค์เขาก็เตะ
เจอกันพี่เจอกันเจอกันเจอกัน
พี่แบงค์เขาไป
ไอ้เหี้ยเขาอยู่ไหนล่ะ
พี่ตาสู้ๆพี่ชาย
อยู่ไม่รู้อ่ะ
สู้ครับพี่สู้ครับ
เออทำไมพี่ถามดิทำไมคนมึงอันนี้พี่ถามได้ไหมพี่ถามหน่อย เวลานัก stream อื่นๆเขา stream อ่ะมึงไม่เห็นไปมั่วรี่มั่วงานอะไรของเขามึงเป็นอะไร
มั่วบ้านงานหมดอ่ะ
เออ คนอื่นนะ stream คนอื่นโอ้โหคนรัก
พี่เยอะคนรักพี่เยอะพี่
อยากต่อแถวเล่นกับพี่อะครับ
ไม่นะ stream อื่นๆน่ะกูเห็นมึงไปโอ้โหพี่ครับพี่ชายโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้แล้วมึงกลับมาดูกูดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ลูกแหม่มอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหตึม
ไม่หรอกก็มีคนรักพี่
ไม่เป็นไรพี่
พี่ก็ยังไม่
ไม่พี่ฟังอย่างน้อยมันก็น้อยกว่าเดิมนะพี่
อย่าทำตัวตาเหลืองเตอดิ
นั่นน่ะเห็นไหมมันจะมีแหลมอยู่เลยน่ะ
เอ้ยมึงจะแหลมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเตะ
พี่ตาไม่เราพี่ตาไม่เรา
ชอบตาเหลืองเตอไง
เจอพ่อมึงอ่ะ
เออพี่
คนมีคนออกตัวว่ะ
เออพี่ขอได้ไหมถ้ามึงเลื้อนมึงเลื้อนไก่สกอตไก่สายฟ้าพอ
เฮ้ยมึงอย่า
เราโยนมาทำไมเนี่ย
มึงกล้าค่าเอาอย่างงี้กูมีค่าหัว VIP ให้เดี๋ยวกูให้50 บอคนไหนค่าสกอตไก่สายฟ้าได้
เพื่ออะไรอ่ะพี่เพื่ออะไรอ่ะ
กูโอนให้ตอนนี้ใครค่าโอนเลยนะตอนเนี้ยกูไม่ผิดคำพูดด้วย
เพื่ออะไร
พี่ตาเขาไม่โอนหรอกไอ้เหี้ยมึงจะเรียนพี่ตามึง
ไอ้สอนรามด้วยไอ้สอนรามไก่คนชื่อเอ็กซ์ด้วยไอ้สอนรามไก่คนชื่อเอ็กซ์ด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
บอกว่าห้ามเหลือหน้าพี่ต๊อด
มึงบอกห้ามเลยแต่มึงแทงกูอยู่เนี่ยนะไอ้ควาย
สั่งเรือนพี่ตาสั่งเรือน
เลื่อนไปเลยไหนๆก็จะเลื่อนอยู่แล้วเอาไปเต็มที่เลื่อนไปเลย toxic ด้วยเลย toxic
เลยเลื่อนเราไปเลย
ไอ้ก๊อตตัวผู้หญิงไอ้ก๊อตตัวผู้หญิงนะที่ใส่กระเป๋าสีเหลืองอะ
พี่ต๊อดอย่าพี่ต๊อดอย่าเลือนเลย
พี่ครับพี่ต๊อดครับอย่าเลือนเลย
โอ้โห ฮัลโหลน้องช่วยพี่หน่อยดิ
พี่ต๊อดอย่าทำผมพี่ต๊อดอย่า
อย่าลำกันเลยอย่าลำกันเลย
พี่ต๊อดผมจะร้องไห้อะพี่
พี่ถามเอ้ยแล้วดูไว้อยู่ไหนเนี่ยดูไว้เนี่ย
พี่บอกว่าให้50บอไงมันเลยมั่วรี่ไง
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
มาจริงๆนะพี่สาวบอกว่าผมคุยใหญ่หนังหีเลย
มันมีสีขาวติดควยมาจริงๆนะพี่สาวบอกผมว่าควยใหญ่ <laughs> โอ้โหใช่เหรอ
อยากรู้สึกใหญ่อ่ะ
โอ้
เอ้ยอย่าเลือนกัน
ผมอยากเห็นพี่แพ้
พี่ต๊อดขอรออยู่พี่
รออยู่ไหนล่ะน้องรออยู่ไหน
พี่ตามผมข้าม
เ
พี่ฝั่งโน้น
เอ้ยอย่าเลือนกันอย่าเลือนกัน จะตีหลังพี่ต๊อดทำไมอ่ะ
พี่ต๊อด
รับหลังกูทุกตัวเฮียตีหลังก็รับหลัง
ไอ้ก่อนจะเล่นกันละไปไกลๆ
พี่ตาผมค่ายใส่ฟ้าแล้วโอนด้วยพี่
โอเค
เอ้ยอย่าตีใครดิ
ใครผู้หญิงผมเหลืองเนี่ย
แบนไปดิแบนไปดิแบนไปดิ
เฮ้ยน้องอย่าเลือนกันโอ้โหแม่งเลือนเต็มระเบิดมาเต็มอ่ะ
แบนไปดิแบนไปดิ
พี่ไม่ได้เจอพี่แม่เหลืองขึ้นปะเนี่ย
ตัว
แบนไอ้เหี้ย
พ่อมึงไอ้กิ้งก่าอย่าทะลึ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวกูแบนให้
ขอทีนึงแล้วกันพี่โทษ
อะไรกิ้งก่าเพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงยังเลือนอยู่เหมือนเดิมไอ้น้อยควาย
อย่า
อย่าแม่
แม่แม่มึงอ่ะมึงก็แม่งไปชู้กูไงควาย
อะไรฮะจะด่าแม่พี่กูทำเหี้ย
พี่ต๊อดทำถูกแล้วพี่ด่ามันด่ามันเยอะ
มันมากันเองอะพี่
ดูควายอีแหม่มนะครับ
ไม่ได้ดูไว้ไว้เฮีย
อยู่
ดู
ผมชอบดูควายอีแหม่มอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมมึงด่าพี่กูอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมึงกลับไปได้
ไว้บ้าง
ฮัลโหลครับพี่เฉินดูแม่งดิมันมาไงไม่รู้อ่ะพี่
ไปที่อื่นไป
เสียไม่ได้เสียตลอดครับ
ซอมบี้พี่ซอม
พี่ขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม
ซอมบี้เวียนดูไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าบูไหน
ใครเรือหน้าใครเป่าไหมอ่ะ
แบนแบนแบน
ฮัลโหล
แบนออกไปเลยพี่แบนออกไปเลยอย่างนั้น
พี่เฉินแบนไปเลยพี่เฉิน
กูพูดชื่อนะใครที่พูดไอ้เหี้ย
เออ
เห็นนะใครชื่อใครแล้วพูดอ่ะกูเห็นนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเออเออ
พี่ครับอย่า
เออเดือดแล้วเดือดแล้ว
ใครมันยิงวะ
นี่มึงต้องเจออย่างนี้ใช่ไหม
แบนเลยครับแบนเลย
กูเห็นชื่อพวกมึงนะไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
ไม่คนที่ยิง
พี่ครับ
คนที่ยิงแบนได้หมดเลยนะ
มัน มีคนด่าบุปการีด้วยครับผมมันมีคนด่าบุปการีด้วยอ่ะ
เงียบกิ๊บอ้าวไม่ดับเปล่าเนี่ย
ขยับแจ็คหน่อยเร็ว
พี่ต่อพาใครมานั่งเนี่ย
ไม่รู้มันมาเองฮัลโหลครับพี่เล่นที่ไหนกันดีครับ
อ้าว
อ้าวไปไหนอะพี่เฉินไปไหนอะ
พี่ลองถามเขาดิ
เขาไปไหนอะ
ไม่
ไหนแม่
อันนี้สายฟ้าปะเนี่ย ใช่ครับพี่